เราอะไม่ชอบเสียงตัวเองเลยที่เกิดมาเสียงใหญ่แบบเนี้ยทั้งๆที่ร่างกายของเราก็เป็นผู้หญิงแต่เสียงของเราอย่างกับผู้ชายเนี่ยพอเสียงเราเป็นแบบเนี้ยเพื่อนๆเลยชอบล้อพอเราห้ามก็เหมือนเพื่อนยิ่งได้ใจล้อเราหนักกว่าเดิมเลย
มิวกี้เมื่อไหร่จะไปโรงเรียนเนี่ยลูกแม่เห็นยืนถอนหายใจอยู่ตรงนี้นานแล้วนะเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก
แม่ขาวันนี้หนูไม่อยากไปโรงเรียนเลยอะขอหยุดสักวันได้ไหม
จะหยุดอะไรเราโรงเรียนเพิ่งเปิดไปเรียนเถอะลูกเดี๋ยวก็เรียนไม่ทันเพื่อนหรอก
ก็ได้ค่ะแม่ถ้าอย่างนั้นหนูไปโรงเรียนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
จ้าลูกเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะ อ้าวมิวกี้มาแล้วเหรอจ๊ะ
สวัสดีพวกเธอ
หวัดดีจ้ะมิวกี้ <laughs> โอ้ยอย่าแซวเพื่อนสิเดี๋ยวเพื่อนก็ร้องไห้หรอกลองคิดสภาพดูสิคนเสียงใหญ่ร้องไห้มันจะฟังดูน่าตลกแค่ไหนคงเหมือนผู้ชายร้องไห้เลยอะว่าไหม <laughs> นั่นน่ะสิ
พวกเธอหยุดล้อฉันได้แล้ว
<laughs> ก็ได้
ฉันบอกให้หยุดล้อฉันได้แล้วก่อนที่ฉันจะทนไม่ไหว
เธอจะทำอะไรพวกฉันเหรอแม่คนเสียงใหญ่ <laughs> ล้อมิวกี้นี่มันสนุกจริงๆ
อืม
ดูสิดูสิยายเสียงใหญ่กำลังโกรธกำมือแน่นเลยโกรธอะไรอยู่ล่ะจ๊ะบอกพวกเราได้ไหมมิวกี้
ทนไม่ไหวแล้วเว้ยนี่นะ
โอ้ย เฮ้ยเป็นไงบ้าง
เธอก็ต้องโดนด้วยเหมือนกันนี่นะ
โอ้ย อะไรกันเนี่ยนักเรียนมิวกี้ทำเพื่อนทำไม
เพื่อนชอบล้อว่าหนูเสียงใหญ่ค่ะครูล้อแบบนี้มาเป็นปีๆแล้วหนูก็เป็นคนเหมือนกันหนูก็มีหัวใจโดนล้อก็โกรธไปเหมือนกันหนูก็เลยต่อยเพื่อนไปค่ะ
เฮ้ยพวกเธอนี่นะหาแต่เรื่องให้ครูไม่เป็นแต่ละวันเรื่องนี้สรุปผิดด้วยกันทั้งคู่พวกเธอสองคน มันถูกต้องเหรอที่ไปล้อเพื่อนแบบนั้นไม่ว่าเพื่อนจะเสียงใหญ่หรือมีลักษณะทางกายภาพเป็นยังไงมันก็ไม่เกี่ยวกับพวกเธอเลยสักนิดอะไรก็ตามที่ธรรมชาติให้เรามาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอมันย่อมมีเหตุผลของมันคราวหลังพวกเธอห้ามล้อเพื่อนอีกเข้าใจไหมค่ะครู
ค่ะครู
ส่วนมิวกี้ไม่ต้องน้อยใจนะจ๊ะที่เกิดมาเสียงใหญ่อะไรก็ตามที่มันติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดแสดงว่าสวรรค์ประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้เธอแล้วให้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะจ๊ะโดยไม่ต้องแคร์คำคน
ค่ะครู
ไม่แน่เธออาจจะได้ใช้ประโยชน์จากเสียงนี้ในอนาคตก็ได้ครูจะบอกให้นะเสียงแบบนี้ร้องเพลงเพราะจะตายไม่แน่นะในอนาคตเธออาจเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงของประเทศก็ได้
จริงเหรอคะครู
อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอจ้ะรอดูแล้วกัน
ต่อไปหนูจะพอใจในเสียงของตัวเองค่ะและก็จะพอใจในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ตัวเองเป็นค่ะครู
ดีมากจ้ะ